สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ product ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ อยู่ข้างหลังผมแล้วครับ ก็คือเจ้าตัว Xiaomi Mijia Monitor Hanging Lamp ชื่อยาวอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าพูดง่ายๆก็คือมันคือโคมไฟแบบแขวนครับ ที่เอาไว้ติดบนหน้าจอคอมของเราเพื่อช่วยตัดแสงสีฟ้าหรือว่ากรองแสงสีฟ้าที่ออกมาจากหน้าจอคอมครับ ถ้าดูแบบง่ายๆผ่านๆเผินๆนะครับ ก็เหมือนจะไม่ต้องมีอะไรที่ต้องรีวิวมากใช่ไหมครับ แต่ว่าผมว่าตัวนี้มันก็แอบแฝงความเจ๋งไว้เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ผมพาดูทีละส่วนเลยครับ เรามาเริ่มกันที่วัสดุและงานดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ตัว packaging เนี่ยดูดีใช้ได้เลยครับ วัสดุที่ใช้ทำกล่องอาจจะไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากนะครับ แต่ว่าการดีไซน์การเลือกใช้สีนะครับ ถือว่าทำได้ดีมาก เปิดเข้ามาด้านในจะพบกับตัวหลอดไฟของเราครับ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลทรงกลมมาให้ครับ ที่ด้านล่างเนี่ยจะแอบซ่อนถ่าน สาม เอ มาให้ด้วย แถมสาย Type C มาให้ที่เอาไว้จ่ายไฟครับ มีคู่มือ แล้วก็มีตัวยึดระหว่างหลอดไฟกับหน้าจอของเราที่มันทำหน้าที่ถ่วงน้ำหนักไปให้ในตัวเลยครับน่าเสียดายนะครับที่เขาไม่แถมอะแดปเตอร์จ่ายไฟมาให้ ตัวหลอดไฟมาในทรงกระบอกแบบนี้เลยครับ วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมพ่นสีดำครับ งานประกอบคือดีมากๆ ที่ด้านหลังจะมี pin แบบคู่ที่ทำหน้าที่นำกระแสไฟจากแท่นยึดเพื่อให้ไฟติดครับ ส่วนตัวยึดที่เอาไว้ยึดกับหน้าจอนะครับ มันทำมาจากโลหะแน่นอนครับ เพราะว่ามีน้ำหนักค่อนข้างมากทีเดียว ระวังอย่าทำตกใส่เท้านะครับ ผมว่าน่าจะมีห้อเลือดแน่นอนครับ แต่ว่ามันต้องหนักแหละครับ เพราะว่ามันต้องทำหน้าที่ถ่วงน้ำหนักไปในตัวครับ ที่ด้านหลังตัวยึดจะมีพอร์ต Type C ครับ อยากให้ดูงานประกอบของเขาครับ เนี้ยบเอามากๆในราคานี้นะครับ ดูดีมากๆ ส่วนที่ผมชอบก็คือความใส่ใจในด้านการดีไซน์ครับ ส่วนด้านนอกนะครับ มันจะเป็นผิวสัมผัสลื่นๆแบบอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าภายในที่มันสัมผัสกับหน้าจอของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกี่ยวด้านบน หรือว่าขาที่ถ่วงอยู่ด้านหลังนะครับ เขาใช้วัสดุเป็นผิวยางครับทำให้ หนึ่ง มันไม่ลื่น หนึบ ไม่ไหลไปไหลมาครับสองคือมันไม่ทำให้หน้าจอของเราเป็นรอยเวลาที่เราถอดเข้าถอดออกครับ ตัวยึดและหลอดไฟจะยึดกันด้วยแม่เหล็กทำให้ถอดประกอบง่ายมากๆครับ ให้เราหันด้านพินนะครับ เข้าหาตัวยึดที่มีแถบแม่เหล็กแบบนี้ พอมันดูดกันปุ๊บไฟก็ติดเลยครับ เอ่อ ต้องเสียบไฟด้วยนะครับ ส่วนไฟที่ใช้นะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์แค่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ก็พอครับ แต่ว่าถ้าเกิดหน้าจอคอมของใครนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี เอ ด้านหลังนะครับ สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปต่ออะแดปเตอร์อะไรให้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้อะแดปเตอร์ได้ ส่วนคนที่สายมันยาวไม่พอนะครับ อย่างผมนะ ตอนนี้ผมเจอปัญหาคือสายยาวไม่พอ แล้วผมยังยังไม่มีเวลาที่จะมานั่งเดินสายไฟใหม่นะครับ ผมก็ใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเสียบกับ power bank ใช้งานไปก่อนนะครับ ใช้งานได้เนี่ย ตอนนี้ก็เสียบกับ power bank อยู่ครับ คือเอาง่ายๆก็คือขอแค่มีพอร์ต ยู เอส บี เอ อยู่นะครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บเลยครับ ด้วยความที่แถบนำกระแสไฟที่ตัวยึดมันมีลักษณะโค้งยาวแบบนี้นะครับทำให้มันมีพื้นที่สัมผัสกับตัวพินที่เยอะมากขึ้น เราสามารถทิวหลอดไฟขึ้นลงได้ ยี่สิบห้า องศาครับ ปรับองศาตามการใช้งานได้เลย อันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในส่วนนี้ที่หลังครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันและการใช้งานกันบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวรีโมทที่หน้าตาของมันเนี่ยสุดยอดแห่งความ modern เลยครับ ที่ด้านล่างจะเป็น plate ยางครับทำให้เวลาวางบนโต๊ะมันไม่ลื่นไปลื่นมา ที่ด้านในของ plate ยางตรงนี้สามารถหมุนออกมาเพื่อใส่ถ่านได้ครับ ออกแบบมาดีมากๆ หมุนซ้ายเพื่อปลดล็อก หมุนขวาเพื่อล็อกครับ ใช้ถ่าน สาม เอ ครับ แล้ว Xiaomi เขาก็แถมมาให้ด้วยนะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าถ่านคู่หนึ่งเนี่ยจะใช้งานได้นานเท่าไหร่นะ แต่คิดว่าระยะก็น่าจะพอๆกับพวกเมาส์ไร้สายนะครับ นานลืมโลกกันไปเลย แล้วข้อดีก็คือมันเชื่อมต่อกันด้วยเครือข่าย Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ไม่ต้องมานั่ง pair บลูทูธอะไรให้ปวดหัวครับ ใส่ถ่านปุ๊บใช้งานได้ทันที สะดวกมากๆ วิธีใช้งานจะแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆ ก็คือการกดและการหมุนครับ ตัวนี้ใช้การหมุนเพื่อปรับระดับความสว่าง หมุนซ้ายเพื่อ dim แสงลง หมุนขวาเพื่อปรับแสงให้สว่างมากขึ้น ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ลูเมนครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานเพื่อตัดแสงหน้าจอแบบสบายๆเลย กดที่ตัวรีโมทหนึ่งครั้งคือการเปิดกับปิดครับ ลักษณะคล้ายๆการตบตุ่มอะไรแบบนั้นนะครับ สนุกมือเอาเรื่องเหมือนกัน ถ้ากดแล้วหมุนไปด้วยจะเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิสีครับ จะเอาอุ่นหรือว่าเย็นแค่ไหนก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานเลยครับ ช่วงอุณหภูมิสีจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวินครับ แต่ถ้ากดค้างเอาไว้นะครับ จะเป็นการเข้าสู่คอมพิวเตอร์โหมดครับ ชื่อโหมดก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเอาไว้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ เมื่อเราเปิดโหมดนี้ครับ เขาจะปรับค่า white balance ให้เหมาะสมกับการตัดแสงสีฟ้าที่ออกมาจากจอคอมพิวเตอร์โดยอัตโนมัติครับ โดยความสว่างค่า default นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจากเท่าที่ผมใช้งานมานะครับในโหมดนี้ความสว่างมันจะเหมาะกับการใช้งานตอนกลางวันมากกว่าครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนต้องปรับลดความสว่างลงมาอีกครับอีกเยอะพอตัวเลยด้วย ไม่งั้นแทนที่เราจะสบายตานะครับ มันจะกลายเป็นแสบตาแทนครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสว่างหน้าจอของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าเปิดสว่างมากน้อยแค่ไหนครับ หากใครดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วอยากจะสั่งซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ การสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวครับ ขอบคุณมากๆครับ ทีนี้มาจนถึงจุดที่ยากที่สุดในการอธิบายแล้วครับ ก็คือความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมรู้จักเจ้าตัวนี้นะครับ จากพี่พงษ์จากช่อง Super Tomo นะครับ พอดีเห็นโพสต์ของพี่พงษ์เขาบอกว่าซื้อมาใช้แล้วมัน work นะครับ ผมก็ด้วยความที่เป็นคนเชื่อคนง่ายนะครับ ก็กดซื้อเลยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากวันแรกที่ได้มานะครับ แล้วลองใช้ในวันแรกนะครับ เฉยๆครับ แสบตาด้วยนะครับ เพราะว่ายังปรับแสงไม่เป็นครับ จากเท่าที่ใช้งานมาประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ผมเก็บข้อมูลมาได้ประมาณนี้ครับ เราจะต้องปรับแสงไฟนะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของห้องณขณะนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วมันสว่างแค่ไหนก็ใช้แบบนั้น หรือว่าเขาให้ค่าอะไรมาในโหมดไหนก็ใช้แบบนั้นไม่ได้นะครับ ต้องปรับอีกทีนึงครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าเกิดใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ผมปรับต่ำสุดเลยครับ หรือว่าเต็มที่ก็แค่ระดับ สอง ระดับ สาม ครับ ทั้งหมดมันจะมีประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ระดับได้เลยนะครับ ความสว่างของไฟตัวนี้ เพราะว่าหากเราใช้สว่างเกินไป หรือว่าปรับองศาของแสงไฟนะครับ สูงจนเกินไปนะครับ แทนที่เราจะสบายตา มันจะกลายเป็นแสบตาครับ แต่อันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความสูงของโต๊ะของเก้าอี้ แล้วก็หน้าจอของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แสงไฟภายในห้องต่างๆนะครับ รวมถึงความสว่างหน้าจอที่ทุกคนใช้มันก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นทุกคนจะต้องไปหาจุด balance ของตัวเองนะครับ แต่ว่าพอเจอจุดนั้นปุ๊บนะครับ บอกได้เลยว่ามันสบายตาขึ้นเยอะครับ เดิมทีนะครับผมนั่งทำสคริปต์นะครับห้าชั่วโมงบวกๆตัดต่ออย่างเงี้ยแปดชั่วโมงบวกๆนะครับ บอกตามตรงว่ามันแสบตามากๆปวดตามากนะครับ แต่ว่าพอได้ใช้งานเจ้านี่นะครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับรู้สึกได้เลยว่าอาการปวดตาแสบตามันลดน้อยลงนะครับ เรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แต่โอเคมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เหลือเลยนะครับ เพราะว่ายังไงการที่เราทำงาน สามชั่วโมง ห้าชั่วโมงบวกๆอยู่หน้าจอคอมนะครับ ยังไงก็ต้องมีอาการตาล้าให้เห็นอยู่บ้าง แต่ว่าระหว่างที่ใช้งานนะครับ มันรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เรามองเข้าไปในหน้าจอนะครับ มันดูสบายตามากขึ้น ละมุนละม่อมมากขึ้นนะครับ ดังนั้นผมมองว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ซื้อมันมาใช้งานนะครับ เพราะว่าดวงตาของเรานะครับ มันเป็นการลงทุนในระยะยาวด้วยนะครับ กับการจ่ายเงินในราคาพันต้นๆนะครับ แล้วเขาช่วยถนอมสายตาของเราด้วย ผมว่ามันก็เป็นเหตุผลแล้วก็เป็นราคาที่คุ้มค่านะครับสำหรับดวงตา ดังนั้นก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูครับ ว่าจะซื้อมาใช้งานหรือเปล่าครับ ทีนี้มาถึงข้อควรระวังในการใช้งานกันบ้างครับ อันดับแรกคือเราต้องปรับองศาของแสงให้ไฟไม่แยงตาของเราครับ อย่างผมเนี่ยเก้าอี้ค่อนข้างต่ำครับ ผมเลยต้องทิวองศาของแสงให้ต่ำสุดเช่นกันครับ ไม่งั้นจะแสบตามันจะแยงตาผมครับ ระยะของแสงไฟที่สาดมานะครับ เมื่อเรานั่งทำงานจะต้องไม่สูงเกินช่วงหน้าอกขึ้นมาครับ ไม่งั้นมันจะแยงตาของเรา แต่ถ้าหากเอาไปใช้แบบเป็นแสงไฟในการอ่านหนังสือนะครับ เป็นโคมไฟอ่านหนังสือก็อาจจะปรับให้สูงขึ้นได้นะครับ เพื่อให้พื้นที่ของแสงเนี่ยมันกระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าสายตาของเรามันโฟกัสที่หนังสืออยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าสำหรับการใช้งานแบบเอาไปเป็นแสงสำหรับวิดีโอคอลนะครับ จริงๆความสว่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเพียงพอเหลือๆครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอเราใช้งานวิดีโอคอลนะครับ เราต้องปรับให้มันสูงขึ้นมาให้มันสาดมาที่หน้าใช่ไหมครับ ก็แสบตาเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าใช้งานไม่นานมากเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าคุยจริงๆจังๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ เรื่องที่สองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพอใช้งานไฟแบบนี้นะครับ สีของหน้าจอมันเพี้ยนไหมนะครับ พูดยากนะครับเรื่องนี้ คือถ้าเกิดว่ากันในเชิงเทคนิคในเชิงตัวเลขนะครับ แน่นอนครับ ยังไงมันก็ต้องเพี้ยน เพราะว่ามันคือการสาดแสงมากั้นหน้าจอเราไว้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับเวลาที่เราเปิด reading mode บนมือถือนะครับ ที่แบบกดเปิดปุ๊บแล้วหน้าจอเหลืองไปเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ในการใช้งานปกตินะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานเลยครับ มันไม่ได้ส่งผลต่อสีสันคอนเทนต์ที่เราดูอะไรขนาดนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยครับ มันอุ่นขึ้นแค่จิ๊ดเดียวจริงๆครับ เห็นไหมครับ ผมยังสามารถดู YouTube ดูหนังนะครับ ดู Netflix ได้ตามปกติ โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าสีมันเพี้ยน มันอมเหลืองอะไร อันนี้ผม confirm ให้ได้เลยนะครับ สำหรับ user ทั่วๆไปไม่มีปัญหาเลยครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานด้านสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพแต่งภาพนิ่งนะครับ หรือว่า grading สีวิดีโอแบบนี้แบบที่ผมทำให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่า user เหล่านั้น <laughs> เขารู้ตัวอยู่แล้วนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ไม่มีใครมานั่งเปิดม่านแสงกั้นหน้าจอ แล้วนั่งทำงานสีไปด้วยหรอกครับ เพราะว่ามันจะเพี้ยนมากเพี้ยนน้อยนะครับ ทุกคนก็คงไม่อยากให้มันเพี้ยนนะครับ เราต้องการค่าที่แม่นยำที่สุด สวยที่สุด ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จอตัวหนึ่งจะแสดงผลได้ ดังนั้นถ้าสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ เล่นคอนเทนต์โซเชียลต่างๆนะครับ ผม make sure ให้ได้เลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน เปิดไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Mijia Monitor Hanging Lamp นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วย ส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง คลิป ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ ส่วนคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วกำลังรอ Xiaomi Mi สิบเอ็ด อยู่นะครับ ตาลุกวาวกันเลยใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปของช่องผมจะปล่อยได้เร็วเท่ากับช่องใหญ่ๆไหมนะครับ เพราะว่าณวันที่อัดคลิปตอนนี้ เครื่องยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ แต่ว่าผมก็ make sure ให้ได้เลยว่าผมมีคลิปรีวิว Mi สิบเอ็ด มาฝากทุกคนแน่นอนครับ ใครที่รู้จัก Mind Imagine จากคลิป Mi สิบ ที Pro ในคลิป Mi สิบเอ็ด ผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย